สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Morningtalk เอส เอ็น สิบเอ็ด นะครับ เมื่อ เอ่อ เมื่อคืนนี้ก็ทีมชาติอังกฤษฟอร์มโหดมาก
ดุดันครับ
หลังจากที่โดนกระตุกหนวดเสือไปหนึ่งเส้น
นึกว่าจะยากตอนแรกแต่กลายเป็นไม่ยากนะฮะ
ครับ เออ โดนกระตุกหนวดสิงโตไปหนึ่งเส้นนะครับ
ครับ
มอนเตเนโกรนี่ลูกที่ขึ้นนำทำได้ดีที เอ่อ ทีเดียว ก็ต้องชมคนที่ยิงด้วยนะครับ
ใช่ครับ
จังหวะนั้น แฮร์รี่แม็กควายก็พยายามเข้าไปขวางละแต่มันยิง
ครับ แต่ยิงดี
เออ ยิงดี
มาโก้เวโซวิช
เออ
อืม
นะฮะ มาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่
นะครับ แต่ก็จากนั้นก็มาเอาคืน ห้า ลูกเลยนะครับ ห้า ลูกรวดทั้งก็ดาหน้ากันยิงอ่ะ พวกตัวลุก
ครับ
เอ่อ เริ่มจากรอสบัคลีย์ก่อนตีเสมอ
ไมเคิลคีน
เอ่อ ไมเคิลคีนก่อน
ไมเคิลคีน
แล้วก็มีรอสบัคลีย์ด้วย
สองประตูครับ
อืม มีแฮร์รี่เคนด้วยมีเซอร์ลิงด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ
อืม
คารามาซันโอดอย assist ด้วยนะ
ครับ
ในพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยลงตัวจริง แต่ว่าทีมชาติอังกฤษตัวจริงแล้วนะฮะ
ครับ <laughs> ไอเซอร์ลิงก็ทั้งยิงทั้งจ่ายเหมือนกัน
<laughs> ครับ
นะครับ ฟอร์มดีมากสำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกัน โคโซโวก็เสมอบัลแกเรียไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ กลุ่ม B ลักเซมเบิร์กแพ้ยูเครน หนึ่งต่อสอง ยูเครนนี่ได้ประตูชัย โอ้โห ทดเวลาจากการทำเข้าประตูตัวเองของ
ครับ <chuckles>
ลักเซมเบิร์กด้วยนะครับ ส่วนโปรตุเกส เอ่อ เสมอเซอร์เบียไป หนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ เกมนี้โรนัลโดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเอ็ด ด้วย
ครับ ต้องเปลี่ยนตัวออก
โดนเปลี่ยนตัวออกเป็นปิซซี่ลงมาแทน
อืม เดี๋ยวก็ต้องดูกัน โอ้โหปิซี่
ยูเว่ต้อง
ปิซี่ก็คือคนละเชิงกันเลยนะ
คนละ ใช่
เออ
แล้วก็โดนตั้งแต่นาทีที่เจ็ดโดนจุดโทษดูซาทาดิช
ครับ
แล้วก็ดานิโลเปเรราตีเสมอครึ่งแรกครึ่งหลังไม่ยิงเพิ่ม
อืม ทีนี้ก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บของโรนัลโด
ครับ
นะครับ อาจจะเป็นข้อตกลงกับสโมสรหรือไม่ก็มันเป็นอาการที่ต้องเปลี่ยนออกจริงๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่
แหม เราเดาถูกนะว่าคู่นี้มันยิงกันไม่เยอะ
โอ้แม่นนะแม่นนะ
บอลมัน
นี่ต้องให้เลยต้องให้เลย
เอ่ยชื่อ <laughs> บอลมันแบบแท็กติกจ๋าทั้งคู่อะนะครับส่วนกลุ่ม
<chuckles> ใช่ ครับ
H นะครับ ตุรกีถลุงมอลโดวาไป สี่ศูนย์ นะครับ ก็แฟนบอลบ้านเราน่าจะเฮสำหรับแฟนไก่งวงนะครับ
อืม ครับ
อันดอร่าแพ้อัลเบเนียไป ศูนย์สาม แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับใส่เสื้อฉลองร้อยปีด้วย
โอ้โห ครับ
ครบรอบร้อยปีด้วยนะครับ เอ่อ ชนะไอซ์แลนด์ไป สี่ศูนย์
โอ้โห ชีรู
อ่า
อุมติตี้ เอ็มบัปเป้ กริสมัน
ครับ
ชีรูกับฝรั่งเศสเนี่ยไว้ใจได้จริงนะ
ครับ
ยิงสองเกมติดเลยนะ
อืม นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ยอดรวมในประตูทีมชาติ
ครับ ใช่ ตอนนี้ตามหลังแค่เทลลี่อองรี แล้วก็มิเชลพลาตินี
ใช่ นะฮะ แซงเทรเซเก้ขึ้นมาละนะครับ
ครับ
อ่า ไอเอ็มบัปเป้ก็ยิงอยู่นั่นแหละ
ยิง เอ็มบัปเป้นี่ก็ ถ้ายังฟิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็โหดฮะ
ครับ นี่อายุยังไม่เท่าไหร่เอง
ใช่
นะฮะอ่ะ
สิบเก้าเอง
จากเรื่องของยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็มาดูโปรแกรมคืนวันนี้เลยดีกว่า เรื่องมัสคอตเนี่ย
ครับ
มีการเปิดตัวไปเหมือนกัน จริงเปิดตัวมาตั้งแต่วัน วันนู้นละ
ก่อนเกมเยอรมันกับ
เออ
ฮอลแลนด์นะฮะ
เออ ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว แต่ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่
เป็นสกิลซี่นะ
เออ
ปกติมันจะเป็นพวกตัวสัตว์อะไรต่างๆเอ่ออันนี้เป็นแบบเป็นนักเต้นเหมือนเป็นคนอะเป็นนักเต้นฟรีสไตล์
เป็นสัตว์หรือว่าเป็นการ์ตูนอะไรก็ว่าไป เออ เหมือนคนเลย
แล้วเขาก็เอาเจ้าลีฟคุกกับโทเบียสเบกเนี่ยผมไปดูคลิปนี่เขาเป็นนักเต้นแบบเดาะฟุตบอลแข่งกันอะเขามีแบบ battle ของ
อ๋อ
Red Bull นะ
ครับ
แข่งกันซึ่งมันสอดคล้องกับแคมเปญของยูโรที่ไอ้สิบสองชาติสิบสองเมืองที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาจะให้ส่งคลิปมาโชว์การเดาะบอลและเต้นอะไรเงี้ยถ้าชนะก็จะมีส่วนร่วมในนัดชิง
อืม อืม เดาะบอลโชว์
อืม เดาะบอลแล้วก็เต้นไปด้วยอะไรเงี้ย
ก่อนเปิดเกมอะไรเงี้ย
บีบอยอะไรเงี้ยเออ
เออ นะฮะ อ่ะก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า
ครับ
สกิลซี่
ครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ อีกปีหน้า ปีหน้าก็ได้ดูละ
มิถุนายน
ใช่ นะครับ สิบสอง เมือง สิบสอง ประเทศนะ
ครับ
อ่ะ ส่วนโปรแกรมคืนวันนี้นะครับ กลุ่ม D ไอร์แลนด์เจอจอร์เจียนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เจอเดนมาร์ก เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทั้งคู่นะฮะ กลุ่ม F มอลตาเจอสเปนนะครับ นอร์เวย์เจอสวีเดน โรมาเนียเจอหมู่เกาะแฟโรก็เวลาเดียวกันนะครับ
ครับ
สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กลุ่ม J เที่ยงคืนตรง อาร์เมเนียเจอฟินแลนด์นะครับ ตีสองสี่สิบห้า บอสเนียเจอกรีซ แล้วก็อิตาลีเจอลิกเทนสไตน์
ครับผม
วันนี้เราก็ไม่เอา preview มา เพราะว่ามัน มันห่างกันเกินไป
มันห่างเป็นโอ้โหใช่ฮะมันห่างจริง
เออไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ
<laughs> แต่ละคู่
ส่วนกระชับมิตรทีมชาตินะครับ คู่ที่น่าสนใจก็เยอะเลย มีญี่ปุ่นเจอโบลิเวีย เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ
ครับ
แล้ว หกโมงเย็น เกาหลีใต้เจอโคลอมเบีย ห้าทุ่มตรง ไนจีเรียเจออียิปต์นะครับ เซเนกัลเจอมาลีนี่เวลาเที่ยงคืนตรง ตีสอง โมร็อกโกเจออาร์เจนตินานี่แหละน่าดู
ครับผมน่าดูน่าดู
นะครับอาร์เจนนัดที่แล้วหน้าแหกมา
อ่าแต่เกมนี้ไม่มีเมสซี่นะฮะอืม
ครับเหมือนจะเจ็บเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะฮะ
ใช่ฮะ
แต่ อ่า สื่อล่าสุดบอกว่าน่าจะหายทันเจอแมนยูนะครับ
ครับ
อ่า ส่วนบราซิลจะไปเจอสาธารณรัฐเช็กเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ช่วงเช้าก็มี หกโมงห้าสิบห้าเช้าพรุ่งนี้นะ
ครับ
สหรัฐเจอชิลี แล้วก็ เก้าโมงเช้า เม็กซิโกเจอกับปารากวัย
ครับผมครบถ้วน
นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือโปรแกรมฟุตบอลนะครับ
ทีมชาติมีเมื่อวานอีกหนึ่งทีมก็ทีมชาติไทย
เออ ใช่ใช่
เอ่อเสร็จอุรุกวัยไปศูนย์สี่
เออ
ก็ได้รู้ว่าเป็นยังไงนะ
ครับ
อืมก็
แล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าเมสซี่เจกับ เอ่อ มาตรฐานระดับแบบบอลยุโรป บอลระดับอุรุกวัยอะไรพวกเนี้ย พวกที่ไปค้าแข่งในยุโรปเยอะๆเนี่ยเป็นยังไงเล่นไหวไหม
อ่า ใช่ใช่ก็จริงๆแมนซิตี้ก็ดูดีที่สุดในทีมแหละแต่ว่าถ้าจะยุโรปก็ต้องอีกสักหน่อย
อืม มีจังหวะแบบโชว์ vision อะไรเยอะด้วยแต่บางทีเพื่อนมันไม่ทันไง
ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเกือบได้ assist ด้วยพีระดลแต่ว่าโอ้โหมูเซล่าเซฟสุดยอดตรงนั้น
เออ ครับ เออ นะ มุสเลล่าก็อดีตมือกาวลาซิโอนี่แหละ
ครับผม
นะฮะ ยิงมันเข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็เหวอเองอะ
<laughs>
นะ อ่ะ ส่วนข่าวเมื่อวานนี้นะครับ มีหลายเรื่องเลย คือเรื่องเรอัลมาดริดนี้เล่นได้ทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่ซีดานเข้ามาก็มี อ่า
<laughs>
มีข่าวกับอาซา มีข่าวกับกองเต้
อ่า
อาซานี่ก็
บ็อกบา
แบ่งรับแบ่งสู้ไป อาซาบอกว่ารอจบยูโรป้าก่อน
ใช่ ครับ
ค่อยคิด กองเต้เมื่อวานมีเหมือนกันข่าว
อืม
นักข่าวไปถามกองเต้เหมือนกัน กองเต้บอกว่า
ว่าไงฮะ
วางแผนไว้อนาคตอยู่กับเชลซียาวๆ ข่าวจะว่ายังไงต่อให้ซีดานโทรมา
อืม
นี่ขนาดนี้เลยนะต่อให้ซีดานโทรมาผมก็ไม่ไป
อ่า โอ้โหแฟนเชลซีรักตายเลยอย่างนี้
ผมก็อยู่เนี่ย เออ สุดท้ายสโมสรขาย
ไป <laughs> โดนตันขาย
เงินถึงสโมสรขายไป นะฮะอ่ะ
<laughs> ครับ ล่าสุดก็เนี่ย
ส่วน เอ่อ เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้คราวนี้เป็นรายงานจากฟรองซ์ฟุตบอล
ครับ
สื่อในฝรั่งเศสเขาก็บอกว่า คือไอ้จริงๆผมว่ามันอาจจะสืบเนื่องจากกรณีที่เชลซีเนี่ยติดโทษแบนด้วยเหมือนกันนะ บางทีเขาอาจจะรั้งอาซาไว้อยู่ต่อไง
ครับ
เหมือนในกรณีขององตวนกรีซมันน์อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็เลยตอนนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะไปทุ่มแบบสุดตัวกับคิเลียนเอ็มบัปเป้เลย ฟรองฟุตบอลบอกจะจ่าย
ครับ
สองร้อยแปดสิบ ล้านยูโร
อืม
เป็นสถิติโลกใหม่ทำลายสถิติโลกเดิมของเนย์มาร์ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโร
ครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเริ่มต้นคุยกันแล้วสองทีม แต่ด้วยความที่มันเป็นทีมที่เงินถุงเงินถังทั้งคู่อะ ไอ้เปเช่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เขาเชื่อว่าไอ้เรื่องนี้จะยืดเยื้อจนถึงซัมเมอร์
ครับ อืม
คือคุยกันยาวแน่นอนกว่าจะจบประมาณนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าจาก Tribal Football บอกว่าซีดานเนี่ยตอนนี้วางเอ็มบัปเป้เป็นเป้าหมายอันดับแรกแล้วก็เริ่มชักชวนเอ็มบัปเป้แล้ว
ครับ
บอกว่าให้มาอยู่กับพี่
อืม อืม
อืม
อ่ะ เออ มาเน่ก็มีข่าวเหมือนกัน
ครับ
นะ มาเน่นี่ซีดานชอบมานานแล้ว
ชอบมาก ชอบมากเลยมีข่าวตลอด
แล้วคือพอพอเทียบกับทุกเป้าหมายที่มีเนี่ย มาเน่ดู ดูพอจะจับต้องได้มากที่สุดด้วย
เรื่องราคาด้วยอืม
เออเรื่องราคาด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีข่าวจากฝั่งลิเวอร์พูลออกมาเหมือนกัน บอกว่าลิเวอร์พูลก็ไม่มีความตั้งใจที่จะขาย
ฟอร์มดีด้วยช่วงนี้
ก็เป็นตัวหลักอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเหมือน
อืมตัวแทน
เหมือนเดิมก่อนหน้านี้หรือเปล่า ที่โดน
ใช่ใช่
ง้างมากๆเข้าก็ใจอ่อน
ใจอ่อนใช่ แต่ยังดีที่ตอนนี้ซาดิโอมาเน่ยังไม่ค่อยออกออกอาการเท่าไหร่
ครับ
ไม่เหมือนคูตินโญ่ที่แบบโหชัดเจนเลยจะไปอืม
อืมอันนั้นออกตัวแรง นะฮะ ก็น่าจะอยู่ต่อแหละสำหรับมาเน่ถ้าคือถ้าดูแล้วเนี่ย
ครับ
แฟนบอลคงไม่พอใจแค่มาเน่
อืมอืม
เอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์
ใช่ใช่ต้องระดับนั้นเลย เอ็มบัปเป้
ครับ
เนย์มาร์ อาซาอะไรพวกเนี้ย
ก็จะกลายเป็นว่าไอ้เด็กนี่ย้ายทีมสองทีนี่ โอ้โหค่าตัวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โห
สามร้อยล้านยูโร
รอบแรกก็ร้อยกว่าล้านอ่ะ
เออ
อ่ารอบนี้มาอีกอ่ะ
ก็คงขึ้นไปสี่ร้อยอ่ะ
แต่มันเก่งจริงฮะ
บวกกันอ่ะ เออ
ต้องให้
นะครับ ก็ต้องให้นะ
ครับ
อ่ะ มีเรื่องเชลซีด้วยนะครับ เรื่องกับฟีฟ่า คือก่อนหน้านี้มันมีรายงานอยู่แล้วว่าเชลซียืนยันว่าจะยื่นอุทธรณ์
ใช่ ครับ
แต่ว่าเพิ่งยื่นแบบเป็นทางการเนี่ย เมื่อวานนี้
ใช่
วันจันทร์
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือประกาศออกมาจากทางฟีฟ่าเลย ว่ายื่นเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
สิบเอ็ด เมษายนนี้คือรู้เรื่อง
อ่า
ว่าจะยังโดนเหมือนเดิมไหม
อืม
หรือว่าจะรอดก็ไอ้เรื่องที่โดนก็อย่างที่ทราบดีซื้อเด็กต่ำกว่า สิบแปด ยี่สิบเก้า
ครับ
คนผิดกฎ
ฮะ
ไอ้คนที่ดังๆหน่อยก็แบกทองตาเร่
เออ
ท
คีรับ
่ทุกวันนี้อยู่อาลียงนะครับ
ครับ
โดนปรับไปก่อนอันนี้ก็เกือบ ยี่สิบ ล้านบาทไปแล้วรอบหนึ่ง
อืมนะฮะ
อืม
อ่ะ อันนั้นก็คือเรื่องเชลซีนะครับส่วนเรื่องกองเต้เราก็พูดไปแล้ว
ครับ ใช่แล้วครับ
นะฮะแล้วก็มี อ่า เจ้าคริสเตียน อันเดอร์เซนใช่ไหม
อ่า อันเดรส คริสเตนเซน
เอออันเดียคริสเตียน ใครวะ คริสเตียน อันเดอร์เซน เอามาจากไหนวะ
<laughs>
อันเดียคริสเตนเซน เออกองหลังเชลซี
ครับ
โอ้ มึนละ มันบอกอยู่ดีมันก็ไป ไปแพร่มกับสื่อ
เออ ใช่
ที่บ้านเกิดใช่ไหม ก่อนเกมทีมชาติ
ใช่
ไปพูดว่า นี่บอกอะไรให้
เออ
คือ คือไอ้คดีเนี้ยมัน มันอุทธรณ์ไม่ผ่านหรอกต้องรอไปอีก
เออ ผมไม่ได้ย้ายหรอกพี่
เออ ผมไม่ได้ย้ายหรอก ผมก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ ก็เซ็งๆอ่ะ แต่ทำไงได้อ่ะ
<laughs> เออทำไมได้ ก็ต้องเชลซีต้องเก็บไว้หมดอ่ะ เออ
เออ นะฮะ
รู้หมดเลย ไม่ต้องลุ้นเลยทีนี้
ก็รู้หมดเลยนะฮะส่วนอาซาก็เดี๋ยวรอดูกันว่าไอการได้เอ่อเปริสิตไอเปริสิตอะไรฟูลิสิต <laughs> เป็นไรเนี่ยฟูลิสิตเออ
ครับ ฟูลซิช อะไร
นะ สงสัยนอนไม่พอ
ครับ
นะครับ การได้ฟูลิสิตมาเนี่ยจะทำให้ส่งผลกับเรื่องอาซาหรือเปล่า
ครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกัน
อย่างที่ตอนแรกบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมแต่จริงๆมันอาจจะเป็นตัวแทนหรือเปล่าแบบนี้อืม
อืมนะครับอ่ะส่วนฝั่งแมนยูก็มีข่าวน่าจะเป็นข่าวดีแต่มันก็น่ากังวลในในบางจุดเหมือนกันนะครับ
ครับ
Daily Mail บอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังคิดถึงเรื่องการขายซามูเอลอุมติตี้
ครับ
ให้กับแมนยูไนเต็ดคือมันเป็นผลมาจากการที่บาร์ซ่าเนี่ยอยากจะได้มัทไทเดลิกมาก
อืม
แล้วทุกอย่างมันดูชี้ไปที่บาร์เซโลนาหมดเลย
ครับ
คือนักเตะเนี่ยอยากมา
ถูกต้อง
มีเฟรงกี้เดยองรออยู่แล้ว มีเพื่อนอยู่
แจ้งเอเย่นเราด้วยว่าเลือกบาร์ซ่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง
เออ ใช่ ตัดทีมอื่นออกหมดเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องค่าตัว
ครับ
ซึ่งบาร์ซ่าต้องจ่ายให้อาแจ็คเนี่ย อาแจ็คบอกว่าขอเท่าเฟรงกี้เดยองเลย
เจ็ดสิบห้าล้านยูโร
ใช่ นะฮะ อืม
แพง
นะ ก็ต้องให้ แต่ในนี้เขียนว่า แปดสิบห้าล้านยูโรนะ
แปดสิบห้าล้านยูโรอะ
ใช่ แปดสิบห้า
อ่า
ล้านยูโร อาจจะบวกพวกออปชั่นออปชั่นอะไรด้วย
ออปชั่นอ่าเป็นไปได้
คือแค่ค่า อ่า ค่าตัวไม่พอ คุณต้องจ่ายค่าจ้างให้มิโนไลโอล่าด้วย
อ๋ออามิโน่มันขูดเลือดขูดเนื้ออยู่แล้ว
ใช่ จ่ายค่าจ้างให้มิโน่ จ่ายค่า ค่าเสียเวลาอะไรของมันด้วยนะ
ครับ
นะก็
ค่าเดินเรื่องอะไรก็ว่าไป
ค่าตอบแทนอะไรเงี้ย ต้องจ่ายให้มิโน่ไลโอล่าด้วยนะครับ
อืม ครับ
อาจจะบอกว่าบาร์ซ่าถ้าจะเอา บาร์ซ่าต้องจ่ายหมดเลยนะ
เอาไหมล่ะอืม
เออ ค่าตัวด้วย ค่านู่นนี่นั่นด้วย จิปาถะเลย
อาจจะรับอย่างเดียวง่าย
ใช่ บาร์ซ่าพอเห็นงี้ก็ อุ้ย
ๆเอ้ยต้องปล่อยออกว่ะ
เออ อย่างนี้จะไปเอาที่มีมันก็ไม่ไหวแล้วมันก็ต้องปล่อยออก
<laughs> ครับครับ
ก็เลยมองไปที่อุมติตี้
เออ
เพราะว่าช่วงหลังอุมติตี้เนี่ยเป็นตัวสำรองของ เอ่อ เกลมองลองเล่ไปแล้ว
ใช่เพราะว่าเจ็บยาวแล้วกลับมาลองเล่มีช่วงเล่นดีไง
ใช่
อืม
นะครับ โอ้โห คือฤดูกาลนี้อุมติตี้มีช่วงแบบเจ็บหายไป สาม เดือนก็มีอ่ะ
หายไปนานหายไปนานครับ
หายไปนานก็มีนะฮะ ทีนี้ก็เลยรายงานเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะขายแล้ว แล้วก็เชื่อว่าปีศาจแดงเนี่ยสนด้วย
ครับ
รวมทั้งมีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับบาร์เซโลนาบอก Daily Mail มาบอกว่า แมนยูเนี่ยน่าจะส่งคนไปดูฟอร์มอุมติตี้ด้วย เกมกับไอซ์แลนด์เมื่อคืนนี้
อืม ครับผมยิงด้วยนะมือนี้เออ
เออเออ ยิงด้วยดิ
ยิงด้วย clean sheet ด้วยเอา
เออ แต่ปัญหาอีกอย่างก็คืออย่างที่ผมพูดไปช่วงต้น
ครับ
แมนยูเนี่ยกังวลกับปัญหาบาดเจ็บของอุมติตี้
อืมใช่
เรื่องที่ว่าเจ็บเข่าแล้วไม่ยอมผ่าไง
ครับครับ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะผ่าแต่มันก็ไม่ผ่าฝืนอยู่อยู่เล่นต่อ
มันก็เลยยังดูเรื้อรังอยู่ยังไม่หายขาดอ่ะ
อาจจะรอช่วงจบซีซั่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือนักเตะของบาร์ซ่าไม่โอเคด้วยถ้าขาย
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นคนที่เป็นนักเตะสำคัญ
ใช่
ที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลที่แล้ว
อืม
นะฮะ
ก็ยากหน่อยอุมติตี้เนี่ย
อืม นะ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะคือหลังๆเนี่ยสำรองจริงแต่ว่าอุมติตี้มันความรู้สึกมันชื่อมันใหญ่ไปแล้วอะสำหรับเซนเตอร์แบ็กของบาร์เซโลนานะฮะ
อืม เออ แล้วการที่จะขายมันก็ไม่ ไม่ ไม่ง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายต้องราคาต้องดุจริงๆอ่ะอืม
เออ แต่การจะเอาเดลิกมาอีกคนมันก็ไม่ดี
ใช่
มันจะเยอะเกินไป
ถูกแต่จริงๆถ้าอุมติตี้กับเดลิกเดลิกตอนนี้เนี่ยปีนี้ดีจริงนะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเทียบมาตรฐานอุมติตี้ทำไว้นับจากซีซั่นที่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็ ชั่งใจขายยากนะ
ใช่
อืม
คือถ้าอุมติตี้มันไปผ่าขึ้นมาแล้วมันกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย
ใช่
โอ้โห คุณจะเสียใจเอานะ
อืม เสียใจเพราะปีเก้เนี่ย
อืม
เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะต้องโรยลาลงไปแล้ว ถ้ายังเก็บอยู่ได้ทั้งสองคนทั้งเดลิกทั้งอุมติตี้เนี่ยมันจะ
ใช่
perfect กว่า
ไอ้ลองเล่นี่แหละ
ไอ้ลองเล่เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น
แล้วที่
ตรงนั้นมากกว่า
แล้วปัญหาคืออุมติตี้นี่มันรักบาร์เซโลนาด้วยมันรักสโมสรด้วย
ครับ
มีนักข่าวไปถาม
อ่า
อ่า ยื่นคำถามให้ตรงๆเลยว่าคุณจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อหรือไม่ ใช่หรือไม่ อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า ง่ายๆเลยอ่ะ
เออ อุมติตี้ก็บอกใช่ ผมจะอยู่ต่อ
โอเค
ผมรักสโมสรแห่งนี้นู่นนี่นั่น
ครับครับอ่าเดี๋ยวลุ้นดู
ใช่ รวมทั้งพูดขนาดที่ว่าผมพร้อมจะยืนฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะเป็นกับปีเก้หรือกับเดลิก ใครก็ได้
<laughs> อ้าวพีเก้นั่งเลย
คือมันจองฝั่งซ้ายไง
อ่าโอเค
มันจองเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย
เอาเซนเตอร์เท้าซ้ายอ่าใช่
เออ ก็รอมาฝั่งขวา
ใครก็ได้ ขอให้ผมได้อยู่เถอะอืมอืมอืม
เดลิกปีกงปีเก้มา นะ โอ้โหนี่จองตัวจริงด้วย
เอามาให้หมด ครับจองจริงด้วย
<laughs> นะฮะ
แมนยูไปลุ้นนี่ดิฮะราฟาเอลวารานไงเห็นว่าหมดความท้าทายพอดี
เออ แต่ปัญหาคือจะมาเหรอ จะมาแมนยูหรือเปล่า
<laughs> นั่นน่ะสิ
แรงดึงดูดมันน้อยไง
ใช่ใช่
แล้วเออ มันมีอีกเรื่องนึงกับของมาดริด
อืม
มาก้ากับอาร์ตเล่นว่าป็อกบาจะไปแมน อ่า ไปมาดริดแหละ
ครับ มีข่าวก่อนอันนี้ก็เหมือนกันว่ามิโนไรโอล่าเนี่ยจะเป็นคนทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น
อืม อ่า
คือถ้าจำได้ไรโอล่าเนี่ยเคยพูดอยู่แล้วว่าป็อกบามีโอกาสย้ายทีมจากแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะเขาไม่ค่อยพอใจสถานการณ์ของตัวเอง
ครับ
แต่นั่นคือยุคของมูรินโญ่ไง
อืม อืม
อืม
ก็เมื่อคืนนี้มาก้าก็เล่นอีกบอกว่าป็อกบาจะบีบให้ทีมขายตัวเองเนี่ยไปให้มาดริดเลย
เอานะเอานะกลายเป็นกองกลางเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคริสเตียนเอริกเซนที่ดูแรงสุดนะ
ครับ อืม
หลังๆเนี่ยข่าวป็อกบาแรงกว่า
เพราะมันมีซีดานไงพอมีซีดานปุ๊บตัวฝรั่งเศสนี่
กับเรอัลมาดริดใช่
โอ้โห ขยับอันดับขึ้นมาเลย
ถูกต้องแล้วก็สืบเนื่องป็อกบาสัมภาษณ์รอบนั้นด้วย
เออใครก็อยากไปเล่นทั้งนั้นแหละ
เออบอกเป็นสโมสร ใช่
นะ นู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ เหนื่อยใจ
ครับ
นะฮะ อ่ะ มาที่ข่าว แมนซิตี้บ้าง
<laughs> ครับ
นะครับ เป็นข่าวดีนะฮะเป็นรายงานจาก
ข่าวดีข่าวดีอ่ะ
Manchester Evening News บอกว่า เควิน เดอบรอยน์ เฟร์นันดินโญ่ แล้วก็จอห์นสโตนเนี่ย น่าจะกลับมาได้
ครับ
ในเกมกับฟูแล่มวันเสาร์นี้
โอ้ข่าวดีเลย
เออ คู่นี้เตะ เตะเร็วด้วยนะฮะ เตะประมาณไม่ช่วงหัวค่ำอะนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะพร้อมขนาดไหน คือเดอบรอยน์เนี่ยเจ็บ อ่า กล้ามเนื้อคนขาด้านหลัง มันหายแล้วมันก็กลับมาเล่นแล้วมันก็เจ็บ หายกลับมาเล่นแล้วมันก็เจ็บ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป๊ปไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมชนะบอร์นมัธช่วงต้นเดือนเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เฟร์นันดินโญ่นี่ตั้งแต่เกมคาราบาวคัพรอบชิง
โอ้โหสำคัญนะคนนี้
เออ กับเชลซีนะครับ ช่วงหลังก็จะเห็นว่าฟอร์มของซิตี้มันมีแกว่งๆหนืดๆ
มีแกว่งมีแกว่งเพราะไม่มีฟานาดินโญ่นั่นแหละ
ใช่นะครับ ขณะที่สโตนก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมชนะบอร์นมัธเช่นกันรวมทั้ง
ครับ
เกมยูโรรอบคัดเลือกนี้ก็ต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษด้วย
ครับผม
นะครับ เพราะว่าเจ็บโคนขาหนีบนะฮะ
กำลังกลับมาในช่วงสำคัญนะ
อืม วันนี้รู้สึกจะมีแต่ข่าวกองหลังนะ
ใช่ เยอะเลยอะ
เนี่ย เออ กองหลังหมดเลย
อ่าลิเวอร์พูลด้วยไง
เออ ลิเวอร์พูลก็กองหลัง
ครับ
นะครับ ทีมทอล์กมาอีกแล้ว เมื่อวานทีมทอล์กพูดถึง เอ่อ ซาดิโอมาเน่
อืม
ไอ้ไม่ใช่ <laughs> เอาอีกแล้ว
ผมก็อึ้งด้วย
นาบีเกอิต้า
อาบีเกต้าจะย้าย
อะไร
เราแก้ข่าวหน่อยไหม
เออ เมื่อวานพูดผิดไปนิดนึง
อ่า
พูดไปบอกว่าจะขาย สิบ ล้านไม่ใช่ ยอมขาดทุน สิบ ล้าน
อ่าจากห้าสิบสองเป็นสี่สิบสอง
เออใช่จะขายแค่ประมาณ
อ่าประมาณนั้น
สี่สิบสอง ล้านปอนด์ประมาณนั้น
ครับผม
จะขายให้มีบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ที่สนใจใช่ไหม
ใช่สองทีมยักษ์ใหญ่เลย
ใช่ แต่ อ่า เมื่อคืนนี้คล็อปก็บอกแล้วว่าไม่ขาย
โอเคชัดเจนชัดเจน
เก็บไว้ก่อนเพราะว่าที่ไม่ส่งลงเนี่ย คือกองกลางทุกคนเล่นดี
อืม
ยก ยกเว้นอีกนะ
ยกให้เหมือนเหมือนโดนด่าไงไม่รู้นะ
<laughs> ตกลงมันยังไงวะนะ เออ เก็บไว้ก่อนรอปรับตัวก่อนอะไรประมาณนี้
เออ เออก็ถือว่าปีนี้เป็นปีของการปรับตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยเต็มเต็ม
ใช่มันเป็น มันการแข่งขันมันเข้มข้นด้วยจะแบบส่งลองผิดลองถูกไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ แล้วปีนี้พูดตรงๆใครคิดว่าจีจอร์จินโญ่ไวนัลดุมจะเล่นดีขนาดเนี้ย
อืม
ใช่ไหมอืม
ใช่ นะฮะ เกมกับทีมชาติก็มีเยอะ โอ้โห จะได้ยิงอยู่แล้วนะ
ใช่
นะฮะ อ่ะ เรื่องนั่นก็คือเรื่องลิเวอร์พูลกับนาบีเกต้านะครับแต่ข่าวที่เราจะพูดถึงนี้ก็คือมิลานสคริเนีย
ครับ อ่า
ทีมทอล์กสื่อเดียวกับไอ้เรื่องเกต้าเมื่อวานนี้แหละ ก็พูดถึงเรื่องสคริเนีย ว่าลิเวอร์พูลก็ ก็เอานะ
ครับ
ก็สนด้วย
อ่า
อยากได้เหมือนกัน แต่ปัญหาคืออินเตอร์มันตั้งไว้ แปดสิบห้า ล้านปอนด์
ใช่
ถ้าคุณจะเอาคุณก็จะมีกองหลังโคตรแพงที่สุดในโลกสองคนยืนด้วยกัน
สองคนนี้สถิติใหม่เลยนะ
<laughs>
ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งสแตนดาร์ด
เออ
ไอ้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว
อีริกนิว
<laughs> วันนี้เราไปกันหมดเลย
เออ
คือบอกว่าไอเอเย่นของของสกินเนียเนี่ยเคยบอกว่าสกินเนียเนี่ยย้ายจากซามโดเรียมาอยู่อินเตอร์เนี่ยค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านยูโร
ครับ
แล้วว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยซิตี้เคยยื่น ห้าสิบห้า ล้านยูโรไปแล้วโดนปฏิเสธ
อ่า
แล้วก็หลังจากนี้เขาเชื่อว่าซัมเมอร์เนี้ยค่าตัวนักเตะของเขาเนี่ยจะขึ้นไปร้อยล้านยูโร
อืม
ก็อาจจะราวๆแปดสิบห้าล้านปอนด์ขึ้นไปนั่นแหละ
อ่า
แล้วแมนซิตี้เนี่ยมีข่าวว่าอยากเอาเหมือนกันเพราะว่ากองปานีแก่แล้วโอตาเมนดี้แก่แล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น rate น่าจะสูงถ้าแมนซิตี้เอาด้วย
แต่ผมถามจริง อินเตอร์มันจะขายทำไม
อืม
จะไม่เอาความสำเร็จเหรอ
แต่ราคานี้อะสิ
ขายสคริเนีย คือสคริเนียนี่แทบจะดีที่สุดตอนนี้แล้วนะของแนวรับอ่ะ
ดีที่สุดในทีมเลยก็ได้นะ
เออ เดอฟรายยังไม่ได้แบบขนาดเนี้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เดอฟรายยังนักข่าวไปสัมภาษณ์เลย คุณรู้สึกไงว่ากับการเป็นกองหลังดีที่สุดในอินเตอร์
อืมนะ
บอกว่าผมตอบไม่ได้ คุณต้องไปถามสคริเนีย
<laughs> ใช่สกินเนียดีจริง
อืม
ใช่แต่มันขึ้นอยู่กับเงินอะไรฮะแต่ว่าจริงๆเจ้าของใหม่อินเตอร์ก็รวยนะคนจีน
ครับ
อืม
เออ อายุน้อยด้วยนี่
ใช่ครับ
อายุน้อยร้อยล้าน นะฮะ อ่า มีรายงานเพิ่มด้วยสำหรับสคริเนียเนี่ยบอกว่า อาร์เซนอล เชลซี สเปอร์
โอ้โหอาร์เซนอลตัดทิ้งเลยฮะ
ส่งแมวมองไปดูฟอร์มนักเตะด้วยในเกมที่ไปแพ้เวลส์เมื่อวันอาทิตย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่า ครับผม
นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับแมนยูนั่นแหละ แล้วก็เรอัลมาดริดแมนซิตี้
อาร์เซนอลนี้งบไม่ถึงครับ
เออ อยู่ดีมารุมไอ้นี่กันหมดเลยอะ อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเอง
อืมได้ได้
นะครับ ส่วนกรณีลิเวอร์พูลผมว่าเรื่องนี้ฟังหูไว้หูแล้วกัน คือมีโจโกเมสรออยู่แล้วจะกลับมาแล้วเนี่ย
ใช่ ถูกต้องถ้าซื้อผมว่าไม่ได้ซื้อตัวราคาระดับเนี้ย
อืม
อืมตัว
ยก ยกเว้นว่ามี มีเหตุจำเป็นต้องขายตัวที่มีแต่ก็คงไม่ถึงขั้นไปเอาสคริเนียหรอก
ใช่ ไม่ถึงขั้นเอาตัวที่แพงกว่าฟันไดอะผมคิดอย่างนั้นนะ
อืม
อืมอาจจะยี่สิบสามสิบล้านปอนด์อะไรมาเสริมก็ว่าไป
แปดสิบห้า ทำไมไม่ไปเอาเดอะลิกวะ
ก็นั่นแล้วแต่แล้วแต่ชอบแต่เดลิกมันอาจจะพิสูจน์ตัวเองแค่ใน
อ๋ออายุยังน้อยอยู่ด้วย
ลีกลีกลีกเล็กอ่าใช่ใช่
นะ
อืม
นะฮะ อ่ะ มาที่ข่าวอาร์เซนอลบ้าง
ครับ
คือข่าว อ่า แมนยู ข่าวลิเวอร์พูล
ครับ
มีกับนักเตะแบบ
โหระดับท็อปอะ
อมตีตี้อ่ะ
อุมติตี้สกินเนีย
สกิเนียอ่ะมาถึงอาร์เซนอลบ้าง
ที่ผมนั่งแปลข่าวแล้วเครียดเลยอะเป็นรายงานจากเดอะมิเรอร์นะฮะจะไปเอาโจโอริโบ
หาแล้วหาอีกนะ ครับ ใครวะ
ใครรู้จักใครเห็นฟอร์มบอกผมที ผมเพิ่งนั่งดูคลิป YouTube มันเมื่อกี้
เออ
เป็นกองกลางของชาลตันนะฮะ
ครับ
อยู่ลีกวันนะไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพอายุ
อืม
ยี่สิบสอง ปี ที่จะเอาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่า
หมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ครับ
วาย
<laughs> ที่ตัวแบบนี้ยังต้องเอาฟรีอีกอะแต่เขาบอกมันต้องจ่ายค่าชดเชยนิดหน่อยถ้าจะคุยก่อน
เออ อ่าใช่
สำหรับก่อนที่จะถึงช่วงซัมเมอร์นะครับ คือโจโอริโบเนี่ยจริงๆ มีการต่อสัญญาสองรอบกับชาลตัน รอบแรกเนี่ยโอริโบโอเค แต่ว่าค่าเหนื่อยเขาไม่เปิดเผยนะ แต่ว่ารอบสองเนี่ยชาลตันไปกดค่าเหนื่อยเด็กมัน
อ้าว
เด็กมันก็เลยปฏิเสธ
ครับ
อาร์เซนอลอุ้ยได้ยินข่าวไอเด็กนี่มันรูปร่างสูงใหญ่ดี สูง
เหมือน อาร์เซนอลนี่เหมือนเล่นเกม Football Manager แล้วกดฟิลเตอร์ไว้
เออ คือแต่ว่าใช่ใช่
ฟิลเตอร์บอกนักเตะที่ราคาเท่านี้ หรือนักเตะค่าตัวฟรี
เออ
หรือนักเตะจะหมดสัญญา
อายุเท่านี้ตำแหน่งกองกลางอะไรเงี้ยลองหาไว้เนี่ยนี่แหละ
เออ
อายุ ยี่สิบสอง ปี แต่ว่าเล่นไป แปดสิบหก เกมแล้วนะ
ครับ
ปีนี้ยิงไป แปด ประตู เป็นกองกลางที่แบบ
อืม
box to box ผมดูแล้ว ตัวผอมๆ
อืม
คล้ายๆ ดียาบี้นะ แต่ว่าถนัดเท้าซ้าย
ฮะ
เออแต่ว่านั่นแหละ
จะไปแย่งกับเกนดูซี่อะ
อาริโบ ปวดหัว ไปเอาตัวแบบนี้มา แล้วจะไปลุ้นอะไรกับเขาเนี่ย
เออ
ครับ แล้วก็มีรายงานต่อเนื่องอะไรกันไอโอริโบเดี๋ยวข้ามๆไป เดี๋ยวรอมันแจ้งเกิดก่อนแล้วเดี๋ยวดูฟอร์มมันอีกทีแล้วกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่ารูปร่างมันก็โอเคดี รายงานต่อเนื่องเนี่ยคืองบประมาณเสริมทัพของอาร์เซนอลที่ผมบอกว่าสคริเนียนตัดไปเลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอาร์เซนอลพลาดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
อืม
ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์
เฮ้ย
ค่าเหนื่อยไอ้ค่า
ค่าตัวเอ่องบประมาณเสริมทัพ
งบประมาณเสริมทัพอะ แต่ว่าถ้าได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
เพิ่ม
เป็น แปดสิบ ล้านปอนด์
โอ้โห เพิ่มตั้งเยอะแน่
ก็น้อยอยู่ดี
ได้ตัวระดับ B มาตัวหนึ่ง
ใช่ ไอปีนี้ที่ว่าเสริมมาหลายๆตัวเนี่ยก็ใช้ไป เจ็ดสิบ กว่าล้านปอนด์เองนะ
ครับ
ครับก็ก็แบบนี้ฮะ
<chuckles>
นั่นแหละฮะ
โอ้โห อาร์เซนอลตอนนี้ โอ้ ข้าศึกรอบด้าน
ใช่
ไหนจะต้องหาผอ.กีฬา
ใช่พอผมว่ามอนชี่สงสัยมันเห็นแผนอะ
อืม
เออให้ตังค์แค่นี้ผมก็ช่วยพี่ไม่ได้จริงๆนะ
<chuckles>
อะไร มาโอ้มาเอาอยู่อ่ะแจกต่อดีกว่าเว้ย
เออ
เออเสียชื่อเปล่า
เออ นะครับ เหมือนให้แบบโอนลอยอะ
เครียดเครียดคือคือเขาเปิดเผยเรื่องงบประมาณเนี่ยคือเขาต่อเนื่องว่าเหมือนประมาณว่าทำไมอาร์เซนอลมันไปเซ็นตัวแบบเนี้ย
อืม
มีเรื่องเขาบอกว่างบประมาณอาร์เซนอลมันมีเท่านี้ถ้ามันพลาดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็ต้องไปเก็บตัวแบบนี้ไว้ก่อน
อ๋อ เออ ให้ได้แค่เท่านี้นะ
อ่า
ใช้เงินเหมือนทีมเพิ่งสร้างสนามใหม่
ทั้งที่สร้างมาหลายปีเลย
ทั้งๆที่สร้างมานานแล้ว
สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
นะครับค่าเข้าชมก็แพงด้วย
แพงที่สุดในลอนดอนด้วยนะโอ้โห
<laughs> เอาตังค์ไปทำอะไร
เครียดเลย
ไปสร้างสนามใหม่ให้แรมเหรอ
ใช่โอ้แต่ทีมนั้นทุ่มแหลกนะ
เออ
เออใน เอ็นเอฟแอล
เอาเอาไปดึงตัวไปเทรดตัวไงกระจุยเลย
เนี่ย ใช่เจ้าของเดียวกันแท้
ครับผม อ่ะ มาที่เรื่องเนย์มาร์กันบ้าง
ๆครับ
หลังจากมีข่าวกับเรอัลมาดริดต่อเนื่อง
ใช่ครับ
คุณพ่อมาแล้วเมื่อคืนนี้
คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยไม่ย้ายเขาบอกว่า
ครับย้ายเย้ยอะไร
เออเนย์มาร์เนี่ยก็โหลูกผมดังมาเป็นสิบปีแล้ว
เออ
เรื่องข่าวย้ายทีมเนี่ยเรื่องข่าวย้ายทีมแบบว่าโกงราคากับทีมใหญ่ๆเนี่ยอยู่กับผมมาสิบปีแล้วสบายทำมาแล้ว
อืม ทำมาแล้ว <laughs> ผมทำมาแล้ว
อันนี้ทำไมทำมาแล้วจริงใช่ใช่กับกับบาร์ซ่าก็บาร์ซ่าโดนฟ้องอยู่นี่
ตอนมาเปแอสเชผมทำมาแล้ว เออ ผมทำมาทุกอย่างแล้ว
เออเขาบอกว่าทั้งอาชีพลูกผมเนี่ยย้ายแค่สองครั้งเองแต่ข่าวเนี่ยมีตลอดมันก็เรื่องธรรมดานะ
ครับ ก็ดูพี่ย้ายแต่ละทีม
ใช่
ไม่เคยมีอะไรดีๆเลย
แต่มันบอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะย้ายทีมเขาบอกไม่ได้หมายแล้วตอนนี้เนี่ยเนย์มาร์เข้าสู่สัญญาปีที่สองยังเหลือสัญญาอีกสามปีเขาเซ็นไปห้าปี
อ่า ครับ
แล้วตอนนี้จะคุยสัญญาใหม่ด้วย
คุยทำไม
เออเอาตังค์เพิ่มไงครับผม
ตั้งสามปี เออ กลัวมาดริดเหรอ
<laughs> ประมาณนั้นเขาบอกว่าไม่ย้ายประมาณยังไม่ย้ายอืม
ครับ อืม ก็ไม่ย้ายนะ นะฮะ อ่ะ นี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกัน
ครับผม
นะครับ เยอะแยะมากมาย เพียบไปหมด
ไปหมดนะฮะ
นะ อืม
เดี๋ยวคอมเมนต์นะสักครู่นะ
ดูคอมเมนต์
จัดไปครับสิบแปดเมนต์นะฮะแล้วก็สิบห้าแชร์
สิบห้าเมนนี่เป็น K-pop ไปสักประมาณห้า
ใช่ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยคุณกรณ์วีก็ช่วยโอ้วันนี้เป็นเซโกเกโร่ด้วยเหรอมีเซโกเกโร่
อ๋อ เมื่อวานที่เราพูดไง เรื่อง
กิฟต์ไง
นักเตะต่างชาติใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
นักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดในทีมที่เชียร์
เซโกเกโรกุลถูกต้องนะครับมีเป็นกิฟต์มาด้วยคุณจารุวรรณส่งเอ่อสติ๊กเกอร์รูปหัวใจมาคุณชวลิตนะฮะบอกว่าเกต้าไม่ขายหรอกครับเพิ่งฤดูกาลแรกที่ไม่ใช้เพราะว่ายังเข้ากับเพื่อนไม่ได้ต้องใช้เวลา
เออ ครับเพื่อนไม่ชวนเหรอ
อ่า เพื่อนไม่ชวนเพื่อนไม่คุยด้วย
ไม่ ไม่เล่นไลน์กับ ไม่คุยไลน์กับเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวรอปรับตัวนะ
ครับ
นาอึนครับคุณกรณ์วิทย์ส่งมาอีกแล้วโอ้โหคุณนี่มันของจริงนะคุณกรณ์วิทย์นะ
ฮะ <chuckles>
นาอึนเอพิงคนงามอันนี้อย่างนี้โอ้โห
แต่ เอพิงค์ ผมชอบ
ครับผม
โบมีนะ
โบมีครับผมผมไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา เนี่ยผมพูดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เอามาลงให้
มา มา เยี่ยมครับส่วนคุณชูชาตินี้ส่งกิฟต์ของลลิสามโนบาลมานะครับ
ครับ
ลิซ่าแห่งวงแบ็คพิงนะฮะเห็นว่าจะมีโซโล่เดี่ยวแล้วนี่ฮะ
ฮะ เราจะเป็น Morning Talk เอ่อ
เคป๊อปเลย
featuring K-pop แล้ว
ป๊อปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
คุณเราเพราะเรามีแอดมินหลากหลายวงอยู่นะฮะคือคุณภูสิทธิ์นะฮะคุณภูสิทธิ์บอกว่าช่วงทีมชาตินักเตะหงยังไม่มีใครเจ็บใช่ไหมครับกลัวจังส่วนนักเตะต่างชาติที่ผมชอบคือเดิร์คเขาครับอ่ามีช่วงหนึ่งที่เจอราร์ดและตอเรสผัดกันเจ็บต้องมาพึ่งพาผมหยิกหยอยผมฝอยทองคนนี้เลยครับ
ครับ ครับ อา
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งทุกดอกเคยยิง
เออ แฮตทริกแมนยู
แฮตทริกในอ่าใช่
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวภาพจำที่สุดของผมนะคือเกมนั้นแหละ
ครับ
แต่ขึ้นชื่อเรื่องความทุ่มเทนะครับคุณพระสุชาตินะครับถ้าเอาแบบมีความสำเร็จผมเลือกซามี่ฮูเปีย
อา
ดิทมาฮามันชาบี้อลองโซถ้าเอาแบบเปรี้ยงๆก็ตอเรสกับโซเรส
ครับ
ฉะนั้นขออนุญาตตัดเหลือฮูเปียถ้าเป็นแบบมีความสำเร็จก็เลือกฮูเปีย
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบเปรี้ยงๆมาเลยเนี่ยก็คือหลุยส์โซเรส
อืม
อืม
โอ้โฮ ฮูเปียนี่คือมาแบบคนงงอะ
ใช่
ว่า เฮ้ย มาไงอะล
ทีมชาติฟินแลนด์นะ
แล้วมาถึง โอ้ โอ้โฮ ปราการหลังสุดแกร่ง
ถูกต้องเป็นกัปตันทีมด้วย
ใช่
ก็คว้าแชมป์กับทีมมากมาย หรือโซเรสไม่ต้องพูดถึง
ครับ อืม
สุดยอดนะครับ คุณสุชานุพงศ์นะครับ ลุงซารี่ขออยู่ต่ออีกแล้ว ลุงตู่จะได้ไปต่อไหม
อา ใครครับ
ครับ ขออนุญาตไม่พูดถึงนะฮะ
อีกนานนะครับ
ครับครับ เดี๋ยวไปจัดสรรกันเองนะ ช่วงนี้
ครับ
คุณเลสลี่เบิร์กนะ บอกว่าดีครับ อ่า คุณทำพับบอกว่าเดเวนดัฟของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ ใช่ คุณทำเพราะเขาเด็กแบ็กเบิร์นไง
แต่ว่าเราจะนับนับเป็นต่างชาติไหมล่ะ?
มันไอร์แลนด์อะนะ
อืม
อืม
มันยังอยู่ในแบบใกล้ ๆ อะไรงี้
ใกล้ๆนะ ถ้างั้นต้องหาใหม่แบ็กเบิร์นโรเวอร์
อานับก็ได้ให้ก็ได้ <laughs>
ให้ให้ให้เดี๋ยวเราก็เก่งนะ ก่อนที่จะย้ายอยู่เชลซียุคจามูนะ
ครับ
พลิ้วเลย คุณชูชาตินะบอกเจอร์ซี่ดูเด็กครับ วันนี้ที่อิสตันบูล วันนั้นที่อิสตันบูล ภาพยังจำติดตา เฮ้ย ถือว่าแหวกแนวนะ
ครับ
อ่า เซฟจุดโทษได้นะครับ เซฟลูกยิงของเชฟเชนโก้ไง ที่สำคัญนะครับ
ครับ
คุณชาติสิริบอกว่าทีมลิเวอร์พูลแข้งต่างชาติเด่นๆ แทบหาไม่ได้ จะให้เลือกก็ต้องชาบี้
อืม
ต่อเล่นคู่กับพี่เจิดนั่นแหละครับ
ครับ
ชาบี้อลองโซนะ
ส่วนใหญ่นักเตะต่างชาติของลิเวอร์พูลจะอยู่ไม่นาน
ครับ
แล้วก็ยืนระยะไม่ค่อยได้
ใช่ใช่
อืม
อืม จริง อยู่ไม่นานนี่คือผลงานดีเกินไป
โดนซื้อ
โดนซื้อ <laughs> คุณสมบูรณ์เอี่ยมสะอาดบอกว่าวันนี้เชียร์ไทยครับอ่าคุณสุชานุพงศ์บอกว่านักเตะต่างชาติแมนยูดีที่สุด
ครับ
เดวิดเบคแฮม
หมายถึงไปเล่นต่างชาติหรือเปล่า?
เออ อันนี้หมายความว่าไง
<chuckles>
คุณแล้วก็บอกว่าเลือดใหม่เยอรมนีเนี่ยดูดีขึ้นนะครับอ่าประมาณนั้น
ครับดูดีนะครับ
ครับผม
อ่า โยกี้ เลิฟ ก็มีมุกใหม่มาแล้วด้วย
อืม ใช้ได้นะ แหวกแนวนะ เดี๋ยวดูมีคนทำตามไหมนะครับ
อืม
ส่วนยอดแชร์นะคุณพระสุชาติ คุณสมบูรณ์ คุณภูสิทธิ์นะครับ คุณรวมแฟนเด็กหงส์อ่าคุณเอกรัตน์นะครับ
ครับ
คุณชาติสิริ คุณซันมณีโชติ คุณกรวิทย์ คุณหลังรัญญาเชลซี คุณชัยฤกษ์ธีรกุลนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับ ทุกๆท่าน
ครับ ขอบคุณทุกยอดคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ตั้งโจทย์อะไรมาให้เราคุยก็ได้
ใช่
ไร้สาระไร้สาระอะไรก็มา
ได้หมด เกาหลงเกาหลีได้หมดฮะช่วงนี้
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าช่วงเราสาระเยอะไม่เหมือนตอนกลางวัน
ครับผม ได้หมด เราได้ทุกทางนะฮะเออ
ครับ
แล้วเดี๋ยวส-สัปดาห์นี้หายเหงาแล้ว ฟุตบอลสโมสรกลับมาแล้วนะครับ
ครับ ใช่ มาลุ้น อ่า แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กันต่อ
ถูกต้องนะครับ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลใครพันธมิตรทีมไหนก็เตรียมตัวกันให้ดีนะฮะ
เออ หรือการแย่งชิงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีก
ถูกต้อง สี่ทีมเลย สเปอร์ แมนยู เชลซี อาร์เซนอลอืม
ครับไหนจะแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะเตะอีก
ใช่ครับ โอ้โหสนุกนะ
นะบอลถ้วยบอลถ้วยอีกเยอะไปหมด
นะ
นะครับ
รอลุ้นกันนะครับ
เออ นะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ